วันนี้ก็มาว่ายน้ำนะคะ ว่ายน้ำค่ะ ตรงหลังโรงแรมวิลล่ามังคลานะคะ สาขาบ้านโป่งแล้วก็บินเขาด้วยค่ะ ไม่ต้องไปเข้าห้างไปตากแอร์เลยนะ ปีนต้นไม้อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ได้แคลเซียมนะคะ เพราะว่าแคลเซียมจะนำไปใช้ประโยชน์ได้ต้องมีแมกนีเซียมค่ะ แล้วก็จะต้องมีการออกกำลังกายแบบต้านแรงโน้มถ่วงของโลกด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆเอาแต่กินแคลเซียมเข้าไป แต่ไม่มีการออกกำลังกายต้านแรงโน้มถ่วงของโลกค่ะ ก็จะทำให้กระดูกของเพื่อนๆผุแล้วจะทำให้แคลเซียมสะสมกลายเป็นหินปูนเกาะ ต้องมานั่งผ่าตัดออกเหมือนลูกค้าทั้งหลายที่ซื้อประกันไว้กับข้าเจ้าเนาะ ต้องมานั่งผ่าตัดเอาหินงอกอะกระดูกงอก ในร่างกายตัวเองออก เพราะว่ากินแคลเซียมมากเกินไป แล้วก็ไม่ได้ออกกำลังกาย แล้วก็ขาดแมกนีเซียมนะคะ เนี่ยค่ะ การออกกำลังกายตามธรรมชาตินะ ปีนเขาค่ะเนี่ยค่ะ ปีนเขา เอ่อแล้วก็ว่ายน้ำนะคะ ขึ้นต้นไม้พวกนี้ค่ะ เพื่อนๆก็จะได้รับความบันเทิงด้วย แล้วก็สุขภาพก็ดีด้วยนะคะ เหตุผลว่าทำไมข้าเจ้าถึงกล้าว่ายน้ำในแม่น้ำนะคะ เพราะข้าเจ้าเนี่ย ไปว่ายน้ำ ใน ทะเลสาบน้ำแข็งตามหนูดีอัจฉริยะสร้างได้มาแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนั้นหนูดีไปว่ายที่ขั้วโลกเหนือค่ะ ข้าเจ้าก็ตามรอยเขาไปว่ายน้ำทะเลสาบน้ำแข็ง แล้วก็ว่ายน้ำท่ามกลางหิมะท่ามกลางอากาศหนาวเย็นที่ต่างประเทศ แบบนี้หนาวกว่านี้มาแล้วไงคะ แล้วก็เมืองนอกไม่ค่อยมีแดดด้วยนะคะ ข้าเจ้าก็เลย ไปเจอสิ่งที่มันน่ากลัวที่มันหนักหนาสาหัสที่มันหนาวกว่าในประเทศไทยนะคะ พอมาอยู่ที่วิลล่ามังคลาสาขาบ้านโป่งราชบุรีค่ะ ข้างหลังบ้านหลังโรงแรมค่ะ มีแม่น้ำแม่กลองนะคะ กว้างใหญ่ไพศาล อ่า น่าจะเท่ากับ ถนนประมาณสิบเลนนะคะ น้ำใสสะอาดมากนะคะ เป็นที่ถูกอกถูกใจมากๆเลยค่ะ <laughs> ข้าเจ้าก็ไม่สามารถที่จะไปไหนเลย ไม่ต้องไปทะเล ไม่ต้องไปที่ไหนเลยนะคะ มีให้ ข้าเจ้าว่ายน้ำนะคะ ข้าเจ้าชอบว่ายน้ำตามแหล่งธรรมชาตินะคะ ไม่ชอบว่ายในสระว่ายน้ำเลยนะคะ เพราะที่ต่างประเทศเนี่ยข้าเจ้าว่ายวันหนึ่งอ่ะหลายกิโลแล้วก็ ทะเลน้ำแข็งเนี่ยมันใหญ่โตกว่านี้นะคะ ข้าเจ้าก็ว่ายอยู่ทุกวันค่ะ ก็เลย มีความสุขมากนะคะ กับการว่ายน้ำค่ะ ไปไหนก็จะพกชุดว่ายน้ำไปนะคะ แล้วก็ทำให้สุขภาพจิตเราดี เมื่อสุขภาพจิตเราดีนะคะ ร่างกายก็ไม่เจ็บป่วยนะคะ